แม้จะเจอกับวิกฤต แต่ชีวิตก็ไม่วิบาก ด้วย AIA Multi-Pay CI ครั้งแรกของประกันโรคร้ายแรง ที่มอบความคุ้มครองโรคร้ายแรงให้คุณเคลมซ้ำได้หลายครั้ง เพื่อพร้อมรับมือกับทุกวิกฤต ไม่ว่าจะเป็น วิกฤตโรคร้ายแรง
เป็นครั้งเดียวก็แย่แล้ว ให้ต้องเป็นโรคร้ายแรงอื่นอีกก็คงไม่ไหว ไม่มีปัญญาจ่าย
คุณจะได้รับผลประโยชน์รวมสูงสุด 800%หากเป็นโรคร้ายแรงอื่นๆ ซ้ำอีก เบาใจเรื่องค่ารักษาตัวคุณ แล้วก็เบาใจเรื่องอนาคตคนที่คุณรัก วิกฤตซ้ำซ้อน
ถ้าเคยเป็นมะเร็งเต้านม แล้วกลับมาเป็นอีก จะเคลมซ้ำได้ไหม
เราให้คุณอุ่นใจเคลมซ้ำได้สำหรับโรคร้ายแรงที่พบบ่อยครับ และในวันนี้ เพราะเราเข้าใจถึงความต้องการของคุณ เราจึงเพิ่มความคุ้มครองเพื่อดูแลคุณได้มากขึ้น ด้วย AIA Multi-Pay CI Plus ที่ Plus ความคุ้มครองเพิ่มด้านวิกฤต ICU
ช่วงที่พ่อป่วยหนักต้องเข้า ICU มีค่าใช้จ่ายสูงมาก ถ้าเพิ่มความคุ้มครองส่วนนี้ให้ด้วยก็เบาใจขึ้นค่ะ
หมดกังวลได้เลยครับ AIA Multi-Pay CI Plus ให้คุณรับเงินก้อน 100%เมื่อนอน ICU ตั้งแต่ 5 วันติดต่อกัน แม้ไม่ได้เจ็บป่วยจากโรคร้ายแรง และยัง plus ค่าดูแลให้กรณีที่เจ็บป่วยและช่วยเหลือตนเองไม่ได้ 100%รวมรับผลประโยชน์สูงสุด 1,000% AIA Multi-Pay CI Plus พิเศษกว่า เพราะ plus ความคุ้มครองโรคร้ายแรงหลายครั้ง ต่างกลุ่มโรคได้ รวมสูงสุดถึง 11 ครั้ง เคลมซ้ำ 3 โรคร้ายแรงได้ และรับความคุ้มครองเพิ่มด้าน ICU ครบถึงการดูแล รวมรับผลประโยชน์สูงสุด 1,000%เพื่อให้คุณไม่ว่าจะต้องเจอกับวิกฤตแบบไหน คุณก็พร้อมจะผ่านมันไปได้ทุกครั้ง AIA Multi-Pay CI Plus โรคร้ายเจอจ่ายหลายจบ ครบถึงการดูแล